เข้าบล็อก finish มีเชือกกั้นอยู่รถเสือกเบรกไม่อยู่ทะลุไปชนเชือก finish โดนบวกโดนทำโทษนะมีในที่อยู่แล้วนะครับในข้อที่สิบมีอยู่แล้วข้อที่สิบเอ็ดครับการใช้อุปกรณ์แล้วนำกลับขึ้นรถหากลืม ก็อันนี้เหมือนเดิมครับชิ้นละสามสิบแต่ให้ดูข้อสิบสองครับ
เลยแล้ว ทดสอบ คุณภาพ
ให้ดูข้อสิบสอง
ทดสอบสัญญาณ
การเก็บอุปกรณ์ที่ใช้แล้วขึ้นมา
ก็ทดสอบอยู่บีบกติกาก็รู้หมดนั่นแหละ
หากมีการหล่นระหว่างทาง เก็บมานะฮะ เก็บใช้แล้วเก็บหล่นระหว่างทางบวก ชิ้นละสามสิบแต่ถ้าไม่ได้เอามาใช้เนี่ย ไม่ได้บวก
ใครมาแล้ว
ถ้าไม่ได้เอามาใช้นะคือไม่แต่ใช้เมื่อไหร่ถือว่าผม
ใครมาแล้วทักทายมั่งครับ
ว่าคุณเก็บไม่เรียบร้อย
ไม่รู้จะป้ายจะเอาไปไว้ไหนนะ
อันตราย กระโดดผมกันอะไรไหมฮะ
แลกกลางกลางไหวนะ
กันเวลามันกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยไอ้
ผม
สมมติสมอบอกนะ
ไม่ได้ทำป้ายสปอนเซอร์
ไปสับหัวคนขับบ้างอะไรบ้างเป็นไปได้อะเรากันเอาไว้ก่อน
เบอร์คอม
และไอ้ประเภทอุ้มอุ้มสมอบกวางหน้าตักขอทีนะครับ
เอ้า คนป่าคนเขา
ขอทีนะครับมันอันตรายครับ ยังไม่ถึงจุด finish เกิดคว่ำขึ้นมาเนี่ยโอ้โหแหละไป
ทำไมได้เด็กตองเลย
ครับ
มวนอ่ะ มันหน้าตักเนี่ย
ช่างแอป
มันพลิกขึ้นมาเนี่ยมันเกิดเหตุแล้วมันอันตรายแล้วอุ้มหน้าตักอ่ะ
ไอ้หลวง เขาก็ถามหาว่ามึงทำไมมึงไม่ไลฟ์สด
อุ้มสมอไว้หน้าตักผมยังคิดไม่ออกว่ามึงรัด
อ๋อแล้วไล่อะไรอ่ะ
belt ยังไงวะ
โอ้ทำไมมึงไม่ไลฟ์สด
แล้วจะให้ไล่อะไรเขายังไม่ได้แข่ง
มึงเป็นไลฟ์นะ
กติกาก็บอกมึงขึ้นรถต้องรัด belt แต่มึงอุ้มเอาสมอขึ้นไปด้วยแล้วมึงไปนั่ง
จ่ายค่าอะไร ไอ้หลวงอ่ะ จ่ายทำไมกาแฟแก้วเดียว
แล้วสมอด้วยแล้วมึงจะรัด belt กับสมอรัดยังไงวะ
ต้องจ่ายเปล่า
นี่ยังงงอยู่เหมือนกัน
ใส่เสื้อมาเหมือนกับเพิ่งไปหาหมอนวดมานี่
ก็เลย เอาเป็นว่าถ้าหลุดมาเมื่อไหร่ นะครับ เราบวกนะครับตามข้อนี้เลย
เริ่มวิ่งกี่โมงครับนาเอส
ตบปาก
ข้อที่สามครับ เมื่อวิ่งเมื่อนำออกมาใช้งานแล้วหากเกิดเสียหายระหว่างการใช้งานอนุญาตให้พันไว้หน้ารถได้
นี่ ตำนาน ตำนาน เสื้อตะแคงนี่
ให้พันไว้ที่หน้ารถได้ ห้ามมิให้
นอนกับเด็กนี่
มุนมุนมุนแล้วยกเออแล้วยัดยัดเข้าไปในประตูนะห้ามนะต้องอยู่หน้ารถอย่างเดียวนะพันพันพันไว้หน้ารถเท่านั้น นะครับห้ามโยนไปในห้ามโยนไปในรถหน้ารถ
ถามทีหลวงซ่อมรถเสร็จยังของใคร
มีคนถามว่าฝากระโปรงได้ไหม หน้ารถครับหน้ารถคือไม่ใช่ฝากระโปรงนะครับ
เริ่มกี่โมงน่าจะห้าโมงเย็นนะ
ต้องหน้ารถฮะมีกันชนทุกคันผมเห็นแล้ว
เล่จากสถานการณ์
ผมตรวจแล้วรถมีกันชนทุกคัน
กว่ารมเราก็ไม่รอดนะ
นะครับข้อ ที่สิบสี่
พอเช้าน่าจะเต็ม
การใช้วิ่งต้องมีอุปกรณ์บังคับดังนี้เหมือนเดิมครับถุงมือสาย belt ผ้าคลุมสลิง หากไม่มีบวกนะข้อสิบห้าผ้าคลุมสลิงอนุญาตให้พันที่สลิงได้หรือเอามาคลุมก็ได้
ไปหาทีมกัมพูชาหน่อย
นะครับข้อสิบหก รูปแบบของสนามมีสองรูปแบบนะครับริบบิ้นยาวก็คือลายสนามตามรายชื่อแหละ
ช่างแอป อยู่ในทีมกัมพูชา
นะครับฮะแล้วก็มีมีริบบิ้นสำหรับกันกันขอบของของ challenge ด้วยมีริบบิ้นยาวเหมือนกัน หากริบบิ้นยาว
ดู ดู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 
เสาฮะเสาริบบิ้นยาวล้มเกินสี่ห้าบวก สามสิบวิ ขาดจุดละสามสิบวิ
รถใครช่างเล็กถาม
ไปตอนไหน
นะครับริบบิ้นขาดจุดสามสิบวิ
ว่าช่างเอฟทำรถเสร็จแล้วไหม
ออกนอกริบบิ้นยาว
รถ
จะไป
สี่
ใครครับ
ลงสนามไหนล่ะ
ล้อ ดี เอฟ นะครับ
เฮ้ยถามเลยพี่ชายเมื่อไหร่จะถึง
ฮะ
นะครับ
ชายเมื่อไหร่จะถึง
อ่ะริบบิ้นยาวนะส่วนป้ายเลขละ สิบหกจุดสอง
ไม่รู้
ป้ายเลข
พี่ชายพี่ชายรถเหล็กอะสปอน
ยังไม่
นะครับ
เซอร์ใหญ่มึงอะ
เข้ายังยังไม่เข้ามา
ป้ายเลขรถเกินสิบห้าองศาถือว่า ดี เอฟ นะค ป้าย
บอกลูกค้ารอแล้วรีบๆมาเลย
เลขหลุดจากหัวหลัก
เออลูกค้ารอแล้วรีบๆมาครับ
ป้ายเลขหลุดจากหัวหลักแต่หลักไม่ล้ม
โอ้ฮันนี่พี่นกก็มาครับ
ไม่บวก ผมยิงแม็กไม่ผิดผมยิงแม็กไม่ติดแต่
พี่นกครับแชมป์แชมป์แชมป์
มันมีเหตุอยู่สนามหนึ่งผมจำได้
แชมป์ระยอง นี
ป้ายเล่ขที่ยิงไว้กับไม้
การแข่งกี่คันครับหลวงตอนนี้มีอยู่ห้า
ไม้ดันหักตรงกลาง
ห้าคันนะ
ไอ้ที่ครึ่งนึงอ่ะไม่ไม่ไม่ล้มอ่ะอยู่เหมือนเดิมแต่ไม้น่ะไปชนแล้วไม้สกัดท่อนครึ่งกลางทั้งเลขทั้งไม้ครึ่งท่อนน่ะหล่นมา
มาเล่ครับ
หล่นมากับพื้นอันนั้นบวกนะครับ
ที่มัน บอกจำแอปหมอนวดอยู่ที่น้อง
ดี เอ็น นะครับอันนั้น ดี เอ็น นะครับไม่บวก ดี เอ็น นะครับก็ถือว่าไม้ด้วย
หมอนวดรออยู่ที่ห้อง
มันหักอ่ะคุณทำหักอ่ะ หักหรือล้มอ่ะยังไงก็บวก เดี๋ยวบางคนมาเถียงว่าโอ้กูยังเห็นล้อมันยังโผล่อยู่คืบนึงเนี่ยมันยังไม่ไม่ไม่สี่ห้าเลยแต่มันหัก
เต็ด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  ขอเรียบ ครับ
ถ้ามันอยู่เฉยๆคงไม่หักหรอกครับถ้าคุณไม่
บา
สปอน
ชนมันนะ
บาบาคา
เซอร์ด้วย
อ่า
ฮะ
สปอนเซอร์เยอะไหมรอบนี้
นะครับตามตัวนี้
สปอนเซอร์ฟรีเยอะ
มาดูถึงในรุ่นของริบบิ้นยาวลายคู่
เยอะไหม ฮะ
ไม่
ฟังหน่อย
ไหนอ่ะ
เยอะแต่
นะครับริบบิ้นยาวลายคู่
หน้าจอมีกี่คนอ่ะ
หน้าจอมันเยอะแต่ตังค์ได้ไม่เยอะ
เวลาปล่อยคู่ออกไป รถคันใดคันหนึ่งไปขวางรถใน track กลางนะฮะมันจะมีริบบิ้น track กลางอยู่
ของเก่าๆรวมๆแล้วเขาช่วยมาแล้วรอบที่แล้วเราก็ลงไป
ไปขวางรถ หรืออุปกรณ์ไปหล่น แล้วทำให้คู่แข่งที่ตามหลังมาเสียโอกาสในการวิ่ง
พี่เล็ก ถึงไหนแล้วพี่เล็กเห็นว่าพี่เล็กไปกทมครับ
คันที่ไปขวางเนี่ย คุณไม่ได้ออกไปสี่ล้อก็จริง
ครับ
คุณไม่ได้ออกไปสี่ล้อก็จริงแต่ไปขวางเขาเขาไปไม่ได้
ทีมมัน
หรือสมอบกคุณไปหล่นขวางหรืออุปกรณ์อะไรคุณไปหล่นขวางเขาเนี่ยเขาไปไม่ได้เขาเสียโอกาส
รอบนี้สปอนเยอะเลย เอ่อสปอนเซอร์ฟรีเยอะครับ
คนที่ทำเหตุดี เอ็น เอฟ นะครับ ดี เอ็น เอฟ
โอ้พี่โก้เอามาครับ
ดี เอ็น เอฟแต่คนที่โดนเสียโอกาสได้กลับมาวิ่งใหม่
พี่โก้ครับมาช่วยสปปลาว
นะครับ ฟังให้ดี
มาเป็นไม้ที่สามครับให้สปปลาวนี่
เขาชนะกึกเขาบอกเขาเสียโอกาสนะครับ
นี่
ก็ตามนี้นะฮะเข้าใจตรงกันทุกคนรับทราบนะครับ
กับพี่โก้ครับ มาช่วยทีมลาวครับรอบนี้ครับ
ข้อที่เจ็ดการวิ่งป้ายตัวเลขหน้ารถต้องเข้าหน้าป้ายเท่านั้นหน้ารถต้องเข้าหน้าป้ายเท่านั้น
ครับ
หากหน้ารถไม่เข้าหน้าป้ายถือว่า ดี เอ็น เอฟ นะครับ
เพื่อนกันสี่คูณสี่ครับก็มา
นะครับ แล้วก็นักแข่งข้อที่แปดนักแข่งต้องวิ่งเรียงตามป้ายตัวเลข ถ้าลัดเส้นทางหรือว่าคล่อมไปหนึ่งเลขหรืออะไรแล้วแต่ ดี เอ็น เอฟ เหมือนกัน ทะลุป้ายไปผมถือว่าทะลุป้ายนะครับถ้ายังไม่ทะลุถอยกลับมาแล้วมาเข้าเลขให้เดิมได้เหมือนกัน
เสือสุพรรณไม่เห็นซูเปอร์โอเพ่นซูเปอร์โอเพ่นไม่มีครับ
อันนั้นได้ สิบเก้าครับข้อที่สิบเก้า
ไม่มี เนื่องมาจากความพร้อมของนักแข่งยังไม่พร้อมครับ
กะโอ้ข้อนี้นี่ ข้อนี้ต้องฟังเลยฮะ อันนี้ผมปรับแล้วล่ะ
ไม่พร้อม
ปรับแบบดูให้ดีแล้วปรับแบบดูให้ดีแล้วนะ นะจะได้มีไม่มีคำว่าถกเถียงกันปรับเพื่อให้ดูดีปรับเพื่อให้เราเล่นเกมได้แบบไม่ไม่มีปัญหากรรมการจะได้ตัดสินได้ง่ายด้วย ข้อที่สิบเก้าการได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลที่สาม สิบเก้าจุดหนึ่ง
ทีมสปปลาว
บุคคลที่เข้าไปแตะต้องตัวรถ ตัวนักแข่งบวกครั้งละสามสิบวิ
บีบีครับโน่โน่โน่ป๋าสั่ง
ทุกกรณี ไม่ว่าคนนั้นจะเซไปโดน
ป๋าสั่ง
ไม่ว่าจะไปดีใจแตะแท็กมือ ไม่ว่าจะไปตบรถเล่น
อ่ะ รอบนี้ไม่เอาจมน้ำเลยนะ
หรือแม้กระทั่งส่งคู่แข่งไปแกล้งผมไม่รู้ใครไปแกล้งใครนะคงไม่มีใครแกล้งหรอก
เดี๋ยวเอาปีกนกลงน้ำอีก
โดนทุกกรณีครั้งละสามสิบวิ จะได้ตัดสินง่ายผมก็ตัดสินง่ายด้วยนักแข่งจะได้
แต่แต่แต่
happy ด้วย
ถึงแล้วขึ้นเหรอ
สิบเก้าจุดสอง หากได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลที่สามที่มีผลต่อการแข่งขันเช่นช่วยดึงสายสลิงช่วยโยนอุปกรณ์หรืออื่นๆที่
นอนไหน
กรรมการเห็นแล้วมันได้เปรียบในทำให้การแข่งขันดีขึ้น
จองงเนาะ
ไวขึ้นหรือเร็วขึ้นอันนั้น ดี เอ็น เอฟ นะครับ
เราคิดว่านอนสนาม
นะครับหมายเหตุข้อสิบแปด
เออปล่อยโมนอนสนาม
เออจริงๆหมายเหตุข้อสิบเก้านะอันนี้เปลี่ยนเป็นหมายเหตุข้อสิบเก้านะ
ปีเอกมาไหม
อนุญาตให้โยนน้ำดื่มให้นักแข่งได้เพราะที่นี่อากาศโคตรร้อนเลย เดี๋ยวมันตายโยนน้ำดื่มหรือส่งน้ำดื่มได้ส่งน้ำดื่มกับโยนน้ำดื่มเนี่ยผมตีความหมายเท่ากันนะเอาน้ำไปส่งให้เหมือนจะแตะมือแล้วอะเหมือนจะใกล้ชิดแล้วอันนั้นยอมเถอะ
สวัสดีครับ อันนี้ประชุมประชุม
มันจะตายแล้วมัน
ลูกพี่อ้วนครับ
เดี๋ยวที่จะโตขึ้นมาซวยใช่ไหมพี่โอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอแต่น้ำมะพร้าวต้องมาให้ผม
หกสี่เอียวล่ะมาไม้หกสี่เอียว
อ่ะฟังก่อน โยนน้ำดื่มให้
ไม่มา
ไม่ผิด
มันไม่มีโอเพ่นอ๋อ
แต่ถ้า คุณไปเปิดน้ำแล้วไปล้างหน้าเขาเอามือลูบหน้าอันนั้นโดนเต็มเต็มผิดครับ
หายหน้าหายตาไปนานนี่นี่นี่ เสียบอยครับเสียบอยครับ
อันนั้นโดนบวกนะโดนบวกครับ
อ๋อทีมวิ่งให้ทีมเวียดนามเหรอ
โอเค ครับ ได้ครับผ้ามันมีแจ้งแล้วผ้าคุณบริมาพันได้เลย พันได้คุมได้ได้หมด เน
นี่
สนามนี้นะครับ
ฮะ
ฟรีสไตล์
เด็กใต้บายหลวงเอส
จะวิ่งลัด track ตัด track แบกอุปกรณ์เป็นรออะไรยังไงฟรีสไตล์
ในเฟซ
นะครับไม่ต้องวิ่งตาม track เนนะครับ แต่อย่ารถลัด track นะโทษนะ
เป็นเพื่อนแล้วไหม
นะครับ ยกเว้นลายคู่นะครับ เนฟังให้ดีนะครับลายคู่ลาย sprint ลายคู่เนี่ยที่วิ่งกับคู่นะอันนั้นไม่ฟรีสไตล์นะ
ภาษาอังกฤษ D D
ครับ
D E K
ต้องวิ่งตาม track เพราะว่าเดี๋ยว
ดูดูเมื่อกี้จอจอนี่
คุณไปวิ่งแล้วตัดหน้ารถคัน อื่นเขาเขาบอกว่าเขาเสียความรู้สึกเขาเขา
D E K
ตกใจเขาแบบ
T A I
หยุดคิดเขาหยุดไปนิดนึงสองวิเอ้าคุณเสียอีกแล้วสวย
พี่นุข้างบนเลย ข้างบนเลย
ไม่งั้นแล้ว ลายคู่ต้องวิ่งตาม track นะครับลาย challenge ตามนั้น นะครับตามนี้นะ
มันมา
อะไรก็แล้วแต่ลายคู่ต้องวิ่งตาม track นะครับ
อ่ามันเท่านั้น
ถ้าคุณมีอนุญาตพันได้ผมแจ้งแล้วเนาะแจ้งแล้วมีข้อหนึ่ง
คอเล็บคอเล็บคอเล็บ
อ่ะอันนี้นะครับ
คอเล็บคอเล็บคอเล็บ
ในเรื่องของ
นี่ทีมฮานครับท่าศาลาครับ
อันนี้ นักแข่งต้องยอมรับตัวเองด้วยเพราะผมเห็นแล้วเยอะมากเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ผมแจ้แบบนี้เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์
ปีอูดโกบอยครับ ท่าศาลาครับ
อ่านประตูนอย่าลืมอ่านประตูน
บางทีเริ่มเกมแล้ววิ่งแล้วขึ้นมาแล้วขึ้น
เออทีมงานเล่าเถื่อนไหมนี่
กระบ้ากระบ้า
จากรถ
ทีมงานยาดองนี่
รีบร้อนคนขับก็รีบร้อน
ประตูนประตูนอ่านประตูนกระบ้านะ
ของพี่ออสไอ้ของพี่อู๊ดยาดีครับหมากระทืบเมีย
เปลี่ยนเป็นเบรกแล้ว คุณไปแล้ว ไปแล้ว
ยา
อันตรายนะ ถามว่าผมทำยังไง
เลยหลักบ้ากัน
กรรมการเนี่ยไม่มีถ้าทำแบบนั้นผม
มาไอ้กลางกลางขวดนั่นเขียนหน่อย
ประตู รถผมทุกคัน
เอ่อหมากระทืบเมียแต่ว่าจริงๆแล้วมีพอเมาลบไปเมียตืบ
พอ พอเอากรรมการไปตั้งปุ๊บไปปุ๊บแล้วคุณไปใส่ไปนะกรรมการแจ้งว่าไม่รัด
ที่มานท่าศาลา
belt เอาผมเถียงว่าผมรัดยังไงมาดูนะมันต้องมีเหตุ
สักดา
เถียงไปเถียงมาไม่จบไม่สิ้น ฉะนั้นแล้ว
ลงอ๋อนี่ลงฮาร์ดคอร์
ก่อนออกสตาร์ทคุณ belt ที่เหลือผมไม่เห็นจริงๆแล้วก็
สักดายานยนต์ครับ
คนแข่งคุณก็มาฟ้อง
มาจากตรังอันนี้
ไม่เห็น
ครั้งมาคันเดียว
ผมก็เลยบอกว่ามึงโดนผมไม่เห็นไอ้นั่นก็เถียง
ร่วมแล้วกี่คันคันแข็งห้าคันของเคยหมัง
เดี๋ยวมันทะเลาะกันอีกผมเลยบอกว่านี่คือความปลอดภัยของพวกคุณนะครับ
สักดาลุงไทย การแข็ง
ทรัพย์สมบัติของคุณผมว่ามากกว่าผมเยอะ
ช่างเจต อ๋อท่าศาลาท่าศาลาลุงกี่คัน
เศรษฐีร้อยล้านห้าห้าร้อยล้านทั้งนั้น
การแข่ง
โดยเฉพาะส้มตำสถานีส้มตำเนี่ยโคตรอร่อยเลยแต่ผมยังไม่เคยไปกินเลยเดี๋ยวรอบนี้จะไปกินแล้ว
เราอยาก
รัด belt เถอะครับเพื่อความปลอดภัยช้า
อยาก
ลุงมุ้ยเอาเดียว
ไปวันนี้กับชีวิตของคุณเนี่ย
สปอนเซอร์เต็มจอสปอนเซอร์เต็มจอเลย
คุ้มค่าไปเยอะ นะฮะ แต่คุณบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณจะไม่รัดแล้วทำไงโอ้เทคนิคเยอะแยะผมเคยเป็นเมย์
ขอขอบคุณครับบีบีออโต้ช็อปครับสปปลาวครับ
ผมวิ่งตามรถเนี่ยยันยันชีวิตเลย มึงไม่รัดไงกูวิ่งตามรถ
นี่สปอนเซอร์ครับขอขอบคุณครับชายล้อเหล็กยางลุยครับ
วิ่งไปเลย มึงเก่งอ่ะกูวิ่งตามรถแล้วไปขึ้นทีเดียวจบ
ชายล้อเหล็กยางลุยครับมาดำน้ำเรียนรอบนี้มาถ่ายทำกันที่สนาม
นะ พอเวลาไปขึ้นในซุ้ม finish เนี่ย
ขนอมครับ
ใครก็ไม่เห็นผมก็ไม่เห็นแต่คุณต้องปิดประตูแล้วคุณลงมาแล้วก็กดเวลาเท่านั้น
ตอนนี้ยอดรถเรายังไม่รู้
ผมขอแค่ออกสตาร์ทรัด belt
ยอดร่วมอีกขั้น
เดี๋ยวมีดราม่าอันนี้เอ้ย อันนี้ถ้าใครถ่ายวิดีโอลบทิ้งนะ เอ้ยไอ้คำเนี้ยลบทิ้งให้กูด้วยเดี๋ยวหาว่ากูไปอารมณ์อร่วยเรื่องความปลอดภัยกูโดนนายใหญ่กูเล่นงานอีก
ฮะ
ไลฟ์สดแล้วเหรอสวยนะกู
ใครนั่งโคให้ลุงไทย ไม่รู้
กูลืมบอกก่อนว่าให้ให้ปิดเทปก่อน
เหมือนของอินเดียมัน
นะเอาผมขอนะฮะเรื่องรัด belt เนี่ย safety หน่อยนึง safety นิดนึง นะครับ
เอพี่ทุกอย่าง
โอเค ต่อ ไป
Hello from Cambodia Cambodia Cambodia
มาถึงอีกหนึ่งเหลี่ยมที่ผมโดนด่ามาเหมือนกัน
อ๋อพี่ตาดอยู่นู่นยัง
ผมไม่เลวพวกนี้ไม่โดน ขยับปรับ F
ไปหาพี่ตาดก่อน
เพื่อจะช่วยรุ่นนั้นรุ่นนี้อันนั้นเองผมปักตัวเลขไว้หมดแล้วนะครับแล้วผัง ผังของการวิ่งเนี่ยผมเสร็จแล้วแต่ผมยังไม่ได้ลงสีเพิ่งลงสีได้
Cambodia ยศอาโน
สอง เอส วันนี้บอกตรงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงจบติดให้หมดเลย คืนนี้ผมขอไปนอนทำงานก่อนไม่ได้ทำงานมาไหนเมื่อคืนตั้งใจจะทำ แต่ไอ้พวก
รุ่นเบรกนกอยู่ไหน
ไอ้พวกแมวเนี่ยไอ้พวกแมวเนี่ยไอ้พวกมดเนี่ยแม่งไปกวนผมผมไม่ได้ทำงานอะไรเลยผมจะไปลงสีให้มันแบบชัดเจน
ประชุมกติกาอยู่ครับ อยู่เนี่ยแถวนี้ปีกนก <laughs> เตียว
ใครวิ่งสีไหนสีไหนสีไหนไป้ายเนี่ยผมติดไปเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดสิบสองป้ายมีอยู่ S เดียวที่วิ่งสิบป้ายคือรุ่นปีกนกเท่านั้นนอกนั้นสิบสองป้ายทั้งหมด
นี่ปีกนกครับปีกนก
บางรุ่น
หวัดดีครับฮะ
วิ่ง hardcore เนี่ยสิบสองป้ายเต็ม
สวมไม่ได้
เอามึงเข้าถอยมาได้ไหม
hardcore สิบสองป้ายเต็ม
ครับ
วิ่งนอน
อ๋อมากมากกัน
ไลคอไลคอก็เกือบสิบสองป้ายเต็มมีบาง S ที่วิ่ง
อ๋อสวัสดีครับ
ไลคอนะ วิ่งนอนอาจจะวิ่งไม่ครบป้ายแต่มันจะมีช่องให้ออกสีเขาจะบอกเลย
มาคุมรุ่นไหนกัน มาคุมของใครกัน
ว่าสมมุติ
หมูมอนเทพครับผม
มีอยู่ S หนึ่งให้เข้าป้ายหกแล้วไม่ต้องเข้าเจ็ดแปดไปเข้าเก้าเลยอย่างเงี้ยในในนั้นจะเขียนสีไว้เรียบร้อยเลยคุณก่อนสตาร์ทก่อนจับฉลากเนี่ย
อ๋อ ไม่ได้เจอกันนาน
ก่อนจับฉลากกรรมการก็จะให้หัวก็จะให้ดูผัง
ไม่เจอกันนานหรอกพี่ สบายดีเนาะ
<laughs> สบายดี
แล้วคุณวิ่งแบบนี้นะคุณดูเอาจับฉลากเสร็จไปดู S พอดู S เสร็จเริ่มทำการแข่งขัน
หลังจากที่ไป ฮุบกระหังกันรอบนั้นแล้วก็ไม่ได้เจอกันเลย
ตามนี้นะครับ ผมไม่เคยเอื้อให้ใครนะ
ใช่ กลับอยู่บ้าน
มีคนเอาของให้ผมจริงผม
ป่าไม่ขึ้นไปแล้ว
แต่ของจริงแล้วรับรองคุณส่งน้ำลายมาผมก็ไม่เชื่อ
ไปวุ่นวายร้านเขามากเกิน <laughs>
ผมก็ดู S ได้หมดแหละ
เดี๋ยวไป Cambodia ครับ Cambodia
บี บี เอสก็ตามเนี่ย จากที่หนึ่งอะผม บี เอสต้องไปเลยอะ
Cambodia ครับชุดนี้ครับ
มือเป็นเหตุนั่นแหละเถียงไปเถียงมาเถียงผมด้วยบอกอย่าเถียงเลยผมมีหลัก
body ยับยับนี้ของ Start four Wheel สี่คูณสี่
ฐาน อย่าเถียงผมมีหลักฐานจะเถียงยังไงบอกเถียงก็อายเขา มือเป็นเหตุสังเกตได้
เอ้ย
โดนครับ
เร็ว
ไม่ต้องรับรองครับคุณโดน
สวัสดีครับ ครับ
สนามนี้มี บีเอสเก้ากระโดดนะครับ
สวัสดีครับลูกพี่ครับ
อ้าว
เรียกเวลาลุ้น
สวัสดีครับ
ในแต่ละ S ในแต่ละ
อ่า Start four Wheel
เลขเก้ากระโดดจะไม่เหมือนกัน
ขับเองไหมนี่
<laughs> ขับเองนี่
หัว S เขาจะแจ้งให้
นี่ขับวันนี้
อ๋อ
ว่าผ่านตรงนี้จะได้เก้ากระโดดมีแค่เก้ากระโดดเดียวนะไม่
คิดว่าเอาไม้เคยขับ
ไม่ใช่มาสองคันคันนั้นคันเก่าที่ขาย
ขาไกลเก้ากระโดด
อ๋อ
ไปตอนเฉียง
อ่า
อืม
กันกันคนแก่หัวออกอ่ะใครมีอะไรถามถามครับนอกจากที่
ๆเราทำไมเราเพิ่ง
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เจอกัน
ฮะ
ทำไมเราเพิ่งเจอกัน
นอกเหนือจากที่ผมพูด
ผมก็เพิ่งถึงไม่นานเนี่ย
แต่กรรมการ
จริงเหรอ
จะหยิบมือ
ไม่ได้มาเมื่อคืน
ในส่วนสนามกลางมาใช้
ไปซ่อมแมคโครอยู่มาเช้าถึงมาบ่ายสอง
ถ้าเกิดเหตุจริงๆถ้าเกิดเหตุจริงๆนะครับจะหยิบสนามกลางมาใช้แต่ว่าคงจะไม่
แวะไปกินข้าวอยู่ สปปลาว
อันนี้
ค่อยใช้เยอะหรอก
กัมทีมกัมพูชา
น่าจะประมาณนี้เท่านั้นแหละ
อ่า
นะครับใครมีอะไรสงสัยถามครับ ครับ
Cambodia ครับนี่กองเชียร์มาคอมเมนต์แล้ว
อันนี้ ตอนตอนไหน
สวัสดีครับพี่เอสสวัสดีครับ
นักแข่งคือคนขับใช่ไหมได้ครับคนใดคนหนึ่งของของคนในนักนักแข่งเนี่ยมากดเวลาได้หมด
<laughs> ทีมงาน Cambodia ก็มาครับงานขนม
เพราะว่าผมถามแบบนี้รู้เลยคนนี้เขาพวงมาลัยซ้ายไง เขาบอกกูได้เปรียบซ้ายกูลงก่อน
Cambodia ครับ Cambodia
ที่ไหนได้ คนแม่งติดพวงมาลัยลงยาก อ้วนไง
เดี๋ยวครับ
เขาคิดคนละเหลี่ยมอ่ะใครก็ได้ในรถอะลงกดเวลา
ครับ
ใครมาถามครับ
ทีมงาน Cambodia ครับ
ใครจะถามแจ้งหัวเองครับ
พี่สตาร์ทสี่คูณสี่ อ่ายกทีมมาครับ
บุคคลที่สามที่เข้ามา
สตาร์ทสี่คูณสี่ครับ เป็นดูแลครับฝั่ง Cambodia
บุคคลที่สามต้องแจ้ง บุคคลฟังนะ บุคคลที่ สามนะครับฟังนะครับบางทีเนี่ย ชอบ
เทคอ่าขอบคุณขอบคุณ
เมคกันมั่งชอบเอาเปรียบกันมั่ง
thank you นี่ต้องไปอยู่กับพี่สตาร์ทนี้สักเดือนนะได้แหลงกัมพูชาได้
ใครจะแจ้งเข้าบุคคลที่สามขอให้แจ้งข้ามวันเลยนะครับ วันนี้ สี่ เอส ไอ้คนนี้แม่ง สี่ เอสเลย
ได้ไปยองยองบรองกองกอย
อยู่กับมาดามก็ได้
เออ
ลูกน้องเยอะแยะ
อะไร ก็ไอ้คนที่มึงแจ้งออกมันเจ็บแล้วมันจะกลับมาแข่งได้อีกอะ
เออมาดามไม่พูดเลยขมิ้น
เออกูก็งงกับคำถามมึงเนี่ย แล้วมึงแจ้งออกเพื่ออะไร เจ็บเจ็บใช่ไหมเอาคนที่สามเข้ามา
อ๋อนี่คันนี้ของใครอะ
อ่ะไอ้คนที่สามเจ็บมึงเอาคนที่หนึ่งมาก็มันเจ็บอยู่ไง
เสือป่า สีฟ้านี่นี่อีกคันครับ
มันฟื้นไม่ได้มันเจ็บมึงไปเปลี่ยนนะผมเชื่อกูเถอะ
เป็นหน้าคันนะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมึงกำลังจะรักไก่กู มึงก็มันเจ็บแล้วมึงจะทรมานให้มันมาเก็บทำไมคนที่หนึ่งอะ
ดิว
ไอ้คนที่สองเนี่ยมันก็เจ็บมึงก็ต้องยอมแล้ว
อัตพงศ์
มึงไปรักษากันก่อนเออ
ช่างโอม
แจ้งแจ้งข้ามเป็นวันนะครับถ้าไอ้คนที่ที่ ที่แจ้งออกไปแล้วมึงต้องรออีกวันนึงอะถึงเอากลับมาได้
ตอนนี้มาชมหนักแข้งไปก่อนครับกำลัง
เพราะข้ามเป็นวันมันไม่งั้นเอ็กนี้ไอ้ยี่นี่วิ่งเก่งเว้ยเอาวิ่งเอ็กนี้ไอ้นี่วิ่งเก่งเว้ยเอาไอ้นี่เข้าสับไปสับมากรรมการงงนักแข่งเองก็มึงเอาเปรียบกูดีกว่ามึงแข่งสามคนพร้อมๆกัน
กำลังชุม ประชุมกติกา ยังไม่เจอ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นวันนะเปลี่ยนเป็นวัน แต่กรรมการจำไม่ได้หรอกนะ
มานครับต้นล้อโต
คุณใส่หมวกกันน็อกใส่ผ้าบัฟจำอะไรได้เลยแต่ถ้าเกิดมีความมีการมาฟ้อง ตรวจสอบแล้วใช่ถูกต้องผิดจริง ให้ออกจากการแข่งขันนะครับ ไม่ใช่ ดี เอ็น เอฟ นะครับคุณจงใจ เจตนาโกง
ปาเสือ
ให้ออกจากการแข่งขันครับ มันไม่ ดี เอ็น เอฟ นะออกจากการแข่งขันครับ โอเคมีอะไรจะถามครับ เดี๋ยว ผมจะได้แจ้ง
แข่งกี่โมง
รุ่น
น่าจะห้าโมงเย็นนะครับ
ที่จะวิ่งนะครับผมแจ้งตารางการวิ่งก่อน
เรียบร้อยแล้วรถ
ในใบตารางการวิ่งเนี่ย
ซ่อมผ่านแล้ว
คุณจะเห็นว่าทุกรุ่นจะวิ่ง สิบ เอส เอส ในรุ่นของ hardcore
ปาเสิร์ตครับ วันนี้มีวิ่งไหมมีกี่เอสวันนี้
sprint winch สี่ เอสใช่ไหม
สองเอส
สองเอส
sprint winch สี่เอส challenge หก
น่าจะกลางคืนนะ
เอส แต่ไม่ต้องกลัวครับ
สปินวินไม่ช้า
sprint winch นี่
ฮะ
สปินวิน
แม่ง
อ๋อสปินวินเหรอ
อ่า
แป๊บเดียวสปินวิน
ยังหนัก ในรุ่นของ light core
ไล่คู่ไล่คู่เลย
sprint สอง เอส
สลับ
sprint winch สอง challenge หก light core นะครับ light core ได้โชว์พละกำลังเรื่องการ sprint สอง
นายโปเต้อยู่ไหนแล้วนายโปเต้อยู่ที่รถ
เอส sprint winch สอง เอส แล้วก็ challenge หก เอส light core
เน่เน่
light core บอกไม่เอาผมจะเอา
เน่เน่เน่ ใช่แล้ว
winch ด้วยผมไม่เอา sprint อย่างเดียวไม่ได้ครับ
ใครจะหลับ
เขาถูกจัดเกมมาแบบนี้ ก็ต้องตามนี้นะฮะเก่งต้องเก่งทุกอย่าง winch นอน challenge หก เอส ครับ sprint winch สอง sprint สองเหมือนกันเหมือนเหมือน เหมือน light core มาถึงคานแข็งครับ challenge สี่ sprint winch สอง sprint สี่ ทำไมคานแข็งได้ sprint สี่ผมดูแล้วไม่รอดล็อก
ครับ
challenge ผมอะ จมน้ำมิดคันอยู่นั่นนั่นแหละ
สบายดี
แต่เอาเบาๆให้เขาได้ละคิดว่าจัดเบาๆให้แล้วล่ะนะครับ
ทีม Cambodia
ปีกนก สิบ เอสครับ ปีกนกฟังให้ดีนะฮะปีกนกฟังให้ดีลายคู่
มานี่เรารถ
หกเอสครับ challenge สี่
รถเราเดียวนี้ทำมาลำบากเลย
แล้ว ปีกนกใต้ มีเฮครับ ปีกนกใต้มีเฮครับรายการนี้คือรายการออฟโรดไม่ใช่รายการ cross country ครับ
เป็นกำลังใจ
รายการนี้คือรายการออฟโรดปีกนกก็จะวิ่งสไตล์ของปีกนก
ทุกๆทีมนะครับแข่งสู้แดดกันเลย
ที่อดีตที่เคยวิ่งกันมา
วันนี้วันนี้ไม่ร้อน
นะครับ
วันนี้ไม่ร้อนแน่นอน
รุ่นแรกวันนี้ ลายคู่นะครับรุ่นแรกวันนี้ ปีกนกจะวิ่งลาย sprint ก่อน
<laughs>
สอง เอส นะครับ ต่อด้วย ลายคู่นะครับ
วงกิมฮวด
คานแข็งวิ่ง sprint อย่างเดียวนะอีก สอง เอส
โอ้ใช่
คานแข็งกับปีกนกไล่เบาได้เลย คานแข็งปีกนกไล่เบาครับ sprint ทั้ง สอง เอส ครับ แล้วก็
โอ้นอนสบายเนอะ
ลายคู่นะครับต่อด้วย hardcore sprint winch ยาว winch ยาวกับ winch สั้นมันคนละ
เวียนรอบเลย
winch กันนะ แล้วเรียก sprint winch สองบ่อต่อเนื่องเลย
กำลังคุย
โอ้โหบอกไล่เบาเนี่ยสมองเก็บเลย
ทดสอบ สัญญาณเสียงไรชัดเจนไหมครับส่งข่าวมามั่ง
แม่ มึงเอาเอาเอากระจกออก
เพราะว่าทดสอบถึงโลโก้ผมทำได้เท่านี้เลย
เอา hardcore sprint
มัน
winch สอง เอส นะครับลายคู่ส่วน
ใส่โลโก้
ลายคอ เอที่หนึ่งไปป้าย
พยายามทำ
สีฟ้าแดง
อ๋อคนเสื้อม่วง
หรือเขาเรียกว่า
กิมมวดกิมมวด
เอ่อบล็อก อ่าแล้วก็ไลท์คอ
เอ่อป้ายสปอนเซอร์ผมยังไม่ได้พัฒนาการนะ
สีเขียวครับ
มันต้องทำกับโน้ตบุ๊กครับ เอาไปใส่ใส่แล้วก็จัด จัดรูปจัดไอ้ photo
คันแดงสนามหมู่บ้าน
ใช้น่าจะใช้ Photoshop
ก็เห็นแล้วเดี๋ยวหัวเอสก็จะตั้ง
ถึงปัญหาตอนนี้ว่าซื้อโหลดถึง Photoshop
และเช่นกันครับ
ยังจ่ายไม่เป็นนะหยุดหยุดไปนาน
วิ่งลองก็สลับกันสองรุ่นนี้นะครับ
หยุดไปนานครับ
วิ่งลองจะไปวิ่ง
ไม่ได้
คันแดมก่อนหรือตรงศาลาหมู่บ้านก่อน
ฝึก ไม่ได้ฝึกทำแต่นาน
แล้วก็กลับมาวิ่งบล็อก ฟังเรื่องการวิ่งบล็อกอีกครั้งหนึ่ง ขอร้องกันมาดีเหลือเกินเลยจัดให้ ผมเลยจัดให้เรื่องบล็อกนะครับ เอสที่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเลย ป้ายสีฟ้าแดง ไปปั๊บเจอสนามจะลงสนามแล้วก็เจอบล็อกเลยเขาเรียกบล็อกเลยผมจะเรียกว่าบล็อกมันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเลย
มากว้าง เสียงอะไรชัดเจนไหม
อยู่ในสนามได้แค่ สี่คน กรรมการ
อ่า
นักแข่งกับรถแข่งหนึ่งคัน ที่เหลือผมจะตีริบบิ้นล้อมให้หมดเลยห้ามเข้าไปเด็ดขาด ห้ามเข้าไปเด็ดขาด ใครเข้าไปไปแหกปากและเชียร์ทีมนั้นทีมนั้น ดี เอฟ เลย เข้าไปใน track นะถ้าถ้าเชียร์อยู่ด้านนอกได้เฮฮาโอ้ว่าก็ตะโกนเอา ได้ ไมค์ที่สามก็ใช้ได้แต่อยู่ข้างนอกเอา สื่อมวลชนยกมือผมเข้าไปถ่ายได้ไหมโอเคครับอยู่ข้างนอกเหมือนกัน สื่อมวลชนก็อยู่ข้างนอกเหมือนกัน ไม่มีใครเข้าได้แม้แต่ได้แค่กรรมการสองคนกับนักแข่งสองคนกับรถหนึ่งคันอยู่ในบล็อก อันนี้ เขาขอมา ลองจัดให้หน่อยสิผมบอกว่าเสน่ห์ออฟโรดมันจะหายไปนะ อ่าอยากลองผมทำให้โคตรเปลืองริบบิ้นเลย แค่ล้อมริบบิ้นแล้วนะผมหมดริบบิ้นเป็นม้วนหนึ่งพันเกือบสองพันบาท
อ่าสื่อมวลชนครับตอนนี้เขาไม่เข้าไปในแทร็ก
เฮ้ยใครอยากขอเยอะนะเว้ยมึงขอกูกูตายกูรับเหมามาถูกด้วย
การแข่งขันครับงานนี้ต้องขออภัยด้วยครับผม
ล้อมริบบิ้นหมดเลย
เลยเท้าเทวะ
นะครับ วิ่งแรกที่เจอคือไร้คอนะวิ่งบล็อกก่อน
ผมเลยได้นะ <laughs> ห้ามเข้าในพื้นที่ครับ
แล้วก็ ห้ามบุคคลอื่นเข้าเลยมีคนคอมเมนต์มาว่าทำไมอ่ะเดี๋ยวบุคคลที่สามมันโดนเนี่ยไอ้คำว่าบุคคลที่สามเนี่ยไปโดนตัวรถไปนู่นไปนี่ไง อ่า เบิกแท็กมันมันจะตายไปนะเวลาวินนะบอกไอ้ขึ้นด้วยขึ้นด้วยแต่จริงมันฟังมาที่สามไอ้มึงแหกปากเลยแต่คนแหกปากมันมันไงไอ้ขึ้นไป มันสนุกแต่ลองเนี่ยลองให้มันอยู่อย่างเงี้ยแล้วยืนกอดอกดูเลยเสน่ห์ออฟรถจะมีไหม มันจะไม่มีเสน่ห์ออฟรถแต่ผมจะลองทำให้ดูว่าชอบไหม
เออมีโอเพ่นไหมครับปีนี้ไม่มีครับ
ถ้าชอบเอาสนามหน้าทำให้อีก
ไม่มีรถซูเปอร์โอเพ่นมาครับ
สนามหน้าทำให้อีกเอาบล็อกแบบนี้อีกชอบผมก็ชอบนะ ดูง่ายดีไม่ค่อยวุ่นวายดีแล้วในการวิ่งบล็อกนะครับก่อนจะสตาร์ทมีคนอยู่ผมไม่ปล่อยรถนะ ผมไม่ปล่อยรถ ใครที่เป็น เอฟ ซี ในแต่ละทีมแต่ละคันขยับออกไม่งั้นเดี๋ยวผมจะมีไมค์ไปแล้วก็ไปชมสวยๆสวัสดี
อ๋อวิ่งบล็อกวิ่งบล็อกวิ่งบล็อก
โอ้โหขอบคุณมากที่เข้ามาใกล้ชิดนะครับมหาชัยออฟโรดกรุณาครับผมกราบผมไหว้ที่กระโปรงละออกเถอะครับอะไรเงี้ยนะจะพูดเพราะๆให้เขาออกไป โอเคถ้าพร้อมแล้วจับฉลากหัว S ทุก S นะครับจับ
ทางเข้าเวทีเลย ทางเข้าดนตรีเลยอยู่ซ้ายมือ
จับฉลากหัว S ทุก S พร้อมแล้วดู track ห้านาทีแล้วก็เริ่มทำแข่งขันไปตามตารางที่คุณได้เลยครับอย่าลืมนะครับถ้าหายสวยเวลาก่อนแข่ง
ทีมม่านปูไทยสู้ๆครับ
คุณต้องเอาแฟ้มตัวนี้ไปวางที่โต๊ะกรรมการนะครับ โอเค
อ่ะพร้อม
ถ้ารับเรื่องรับทราบแล้วไปเจอที่สนามครับเวลานี้ครับ
เดินทาง โอเคไปไปเดี๋ยวค่อยมาไล่กันต่อ หนูอะเสกหนู
เอาเครื่องเสียงไป ตรง S box ให้ที